สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่เล็กพาเนเน่มากินสุกี้ตี๋น้อย พอดีเห็นในเพจสุกี้ตี๋น้อยเนี่ย เขาจัดโปรโมชั่น มีท้องปลาแซลมอนด้วย
ดูเนเน่สิ เดี๋ยววันนี้พามาพามากินตี
เนเน่ตื่นเต้นมากเลย เพราะว่ามันอยู่ใกล้บิ๊กซี เข้ามาวัดส่วนสูง ไม่เกิน เก้าสิบ กินฟรีค่ะ เนเน่นั่งกินของกินเล่น หมดไปสองจานเลย
อร่อยไหมอร่อยเหรอ อร่อย
เนเน่บอกว่าอร่อยมากๆเลย นี่ค่ะ ท้องปลาแซลมอนมาแล้ว ชิ้นใหญ่ๆ
เต้าเหมียว เนเน่ไปหาเจ้าเหมียวเร็ว ใช่ โอ้ไม่รู้ว่าหมามาไม่รู้อ่ะ มาเร็วมาเร็ว
ถามพนักงานดูเขาบอกว่าวันที่ ยี่สิบสาม แซลมอนหมดแล้ว เรามาดูในเพจอีกทีนึง สุกี้ตี๋น้อยเขาขยายเวลาโปรโมชั่นให้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้นะคะ อย่าลืมแวะมากินกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ